สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เคยเป็นไหมครับว่าที่บางครั้งเราไถโซเชียลดูชีวิตคนอื่น แล้วเกิดความรู้สึกว่าทำไมเขาถึงดูมีความสุขกว่าเรา ทำไมเรายังไปไม่ถึงไหน ในขณะที่คนอื่นดูเหมือนจะไปได้ไกลมาก ความรู้สึกแบบนี้ไม่ผิดนะครับ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่สิ่งสำคัญคือ เราจะไม่ปล่อยให้มันมาทำร้ายตัวเอง มาทำร้ายคุณค่าในตัวเรา วันนี้ผมอยากชวนเพื่อนๆมาคุยกันเรื่องนี้ แล้วมาดูว่าเราจะหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้ยังไง พร้อมทั้งหันมาเข้าใจและยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็น เริ่มจากลองนึกภาพง่ายๆนะครับ สมมติว่าเราเห็นเพื่อนในโซเชียลโพสต์รูปไปเที่ยวต่างประเทศ ถ่ายคู่กับรถหรู หรือโพสต์โปรโมตตัวเองว่าได้เลื่อนตำแหน่ง เราอาจรู้สึกว่าชีวิตเรายังล้าหลังไม่ได้ดีเท่าเขา สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเราลืมไปว่าสิ่งที่เราเห็นในโซเชียลเป็นมุมหนึ่งของชีวิตคนอื่น มันเหมือนการดูหนังที่เขาตัดต่อมาให้เราดูเฉพาะฉากสวยๆ แต่ไม่ได้แสดงเบื้องหลังว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี และทำให้เราจมอยู่กับความรู้สึกด้อยค่าโดยไม่จำเป็น ธรรมะสอนเราว่าทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเองครับ หลักธรรมที่อยากแนะนำคืออัตตสัมปทา หรือการพึ่งพาตนเอง และการตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงในตัวเรา ลองถามตัวเองง่ายๆครับ ว่ามีอะไรในตัวเราที่เราภูมิใจบ้าง หรือเคยทำอะไรสำเร็จ หรือมีผลกระทบที่ดีต่อคนอื่นบ้าง สิ่งเหล่านี้คือคุณค่าที่เราอาจมองข้ามไป เพียงเพราะมัวแต่มองคนอื่น ธรรมะยังสอนเรื่องไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังและอนัตตา เพื่อให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่จีรัง ทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกัน ผมมีเทคนิคหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมาลองแนะนำให้ฟังกันนะครับ หนึ่ง เปลี่ยนมุมมอง แทนที่จะมองว่าทำไมเขามีแต่เรายังไม่มี ลองคิดใหม่ครับว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง การที่เราเดินช้ากว่าไม่ได้แปลว่าเราจะไปไม่ถึงเป้าหมาย สอง ขอบคุณสิ่งที่เรามี ฝึกเขียนสิ่งที่เราขอบคุณในชีวิตประจำวัน เช่นครอบครัวที่คอยสนับสนุน งานที่ช่วยสร้างโอกาส หรือแม้แต่การที่มีสุขภาพที่ดี การฝึกขอบคุณช่วยให้เรามองเห็นสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ สาม ตั้งเป้าหมายของตัวเอง แข่งกับตัวเราเมื่อวานครับ ไม่ต้องแข่งกับคนอื่น เช่น วันนี้เราอาจเริ่มต้นด้วยการทำสิ่งเล็กๆ เช่นอ่านหนังสือสิบหน้า หรือออกกำลังกาย สิบห้า นาที การพัฒนาตัวเองทีละนิดจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสุข สี่ จำกัดเวลาในโซเชียลมีเดีย บางครั้งการเลื่อนดูโซเชียลมีเดียมากเกินไป อาจทำให้เราตกอยู่ในวงจรเปรียบเทียบ ลองตั้งเวลาให้ตัวเอง เช่น ใช้โซเชียลแค่วันละ สามสิบ นาที แล้วใช้เวลาที่เหลือไปพัฒนาตัวเอง อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะว่า คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเหมือนคนอื่นหรือเปล่า แต่อยู่ที่ว่าเราได้ทำสิ่งที่มีความหมายต่อตัวเราและคนรอบข้างหรือเปล่า ลองถามตัวเองดูนะครับ ถ้าวันนี้คือโอกาสสุดท้ายในชีวิตที่เราจะทำอะไรเพื่อตัวเองหรือคนที่เรารัก เราอยากทำอะไรให้มันมีความหมาย และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นตัวเราในแบบที่ไม่มีใครเหมือน เมื่อเราเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราจะมองเห็นว่าชีวิตของเราไม่ธรรมดาเลยนะครับ